สวัสดีค่ะเด็กๆสบายดีกันนะคะ วันนี้ครูกิ่งมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังก่อนเข้านอน เด็กๆอยากฟังนิทานกันหรือยังคะเรามาฟังนิทานพร้อมๆกันเลยนะคะ นิทานเรื่อง ป๊อกแป๊กเที่ยวใต้ทะเล วันนี้คุณครูพาป๊อกแป๊กและเพื่อนๆมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่บางแสน ที่นี่มีสัตว์ทะเลมากมาย กุ้ง หอย ปู ปลา พากันว่ายน้ำสนุกสุขใจ ลาลา ลาลา โอ้โห สัตว์ทะเลเยอะแยะเลย ป๊อกแป๊กสนุกและตื่นเต้นมาก เธออยากไปเที่ยวใต้ทะเลไหมจ๊ะ ดาวทะเลกับม้าน้ำถามอย่างเป็นมิตร อยากไปจ้า อยากมากๆเลยล่ะ ป๊อกแป๊กตอบ ฟิวฟิวฟาวเพียงประเดี๋ยวเดียว ป๊อกแป๊กก็ลงมาเที่ยวใต้ทะเลแล้ว โอ้โห โลกใต้ทะเล มีสัตว์และพืชทะเลมากกว่าที่พิพิธภัณฑ์ตั้งเยอะ ดูนั่นสิ ปะการังแสนสวย เต่าทะเลตัวใหญ่ แมงกะพรุนตัวใสๆ ปลาตัวเล็ก ปลาตัวใหญ่ ว่ายน้ำตามกันไป ว่ายน้ำตามกันมา ดาวทะเลกับม้าน้ำพาป๊อกแป๊กเที่ยวไปเรื่อยๆ จนไปหยุดตรงที่แห่งหนึ่ง อี ทำไมน้ำทะเลที่นี่มีกลิ่นเหม็นจัง น้ำก็สกปรกด้วย ป๊อกแป๊กบ่น ทะเลสกปรกแบบนี้ ก็เพราะมีคนชอบทิ้งขยะลงในทะเลนะสิ ดาวทะเลบอก เอ๊ะ นั่นเสียงใครร้องไห้น่ะ เพราะคนทิ้งขยะมากมายลงในทะเล เลยทำให้ฉันและเพื่อนๆไม่สบายกันไปหมด หมึกยักษ์บอกป๊อกแป๊ก ขยะที่คนทิ้งลงมาทำให้น้ำทะเลของพวกเรากลายเป็นน้ำเสีย ดาวทะเลบอก พวกเราหายใจไม่ค่อยออก แสบและคันทั้งตัวด้วย เพื่อนบางตัวก็เผลอกินขยะเข้าไป เลยปวดท้องจะแย่อยู่แล้ว ฉันขอสัญญาว่าจะช่วยไปบอกเพื่อนๆและทุกๆคน ไม่ให้ทิ้งขยะลงในทะเล ป๊อกแป๊กบอก ได้เวลาที่ต้องพาเธอกลับไปแล้วล่ะ ม้าน้ำและดาวทะเลบอก เมื่อกลับถึงโรงเรียน ป๊อกแป๊กเล่าเรื่องไปเที่ยวใต้ทะเลให้ทุกคนฟัง โดยไม่ลืมที่จะบอกว่า อย่าทิ้งขยะลงในทะเล เพื่อจะได้รักษาทะเลให้สวยงาม และเป็นบ้านที่สะอาดน่าอยู่สำหรับเพื่อนสัตว์ทะเลทั้งหลายต่อไป เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานวันนี้สนุกไหมคะ ถ้าเด็กๆได้มีโอกาสไปเที่ยวทะเล อย่าลืมรักษาทะเลของเราให้สะอาดและสวยงามอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ไม่ควรทิ้งขยะลงทะเลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้เด็กๆทุกคนนอนหลับฝันดีกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ